ฝนตกพี่น้องเอ้ย แกงไก่ใส่หยวกกล้วยกัน แกงไก่ใส่หยวกกล้วย พุ้นน่ะ ฝนรินปอยๆ เฮ็ดต้นลำไยบ่ทันแล้วอยู่ ตก มา คั่วไก่ก่อน แก้ว แก้วเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยวกเต ฮะ แกงไก่ใส่หยวกกล้วย แล้วก็ไป เดี๋ยวล้างเส้าอันนั้นออกให้นะ เออ เออ เอาลง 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 เออ โอ้ย หักเบิดซะเนาะ
มุ่นเบิดแล้วพุ้นน่ะ มันบี้ของแม่หักเบิดละ เบิ่ง เบิ่ง พอแล้วลูกเบิ่ง
คน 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 พี่น้อง คั่วไก่มันหอม คั่วไก่มันหอม
เอามาใส่แม่
เดี๋ยวจั่งเติมน้ำลงไปจักหน่อย
เวลามาให้แม่เลย มาใส่ให้แม่
คั่วไก่หอม เติมน้ำลงไปจักหน่อยบัดนี้ ไก่บ้านเด้นี่นะ ไก่บ้าน ไก่ธรรมชาติ เลี้ยงแบบธรรมชาติ ฟืนก็ฟืนแบบธรรมชาติ
เฮ็ดเองบ่ เฮ็ดเองบ่
ไก่ก็บ่ได้ฆ่าเองดอก บ่กล้าฆ่าไก่
โอ้ย
แต่ว่าปลากล้าอยู่ แต่ว่าไก่บ่กล้า บ่กล้าปาดคอมันนั่นล่ะ อันเรื่องของเรื่อง มันเป็นตาย้าน บ่กล้าเฮ็ด ปาดคอไก่นี่ เอา เบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ สิใส่เดือดๆ เดี๋ยวใส่เติมน้ำอีกหลายๆ เติมน้ำให้มันข้นๆ จักหน่อย เติมน้ำน้อยๆ ก่อนเนาะ แล้วใส่น้ำเข้าไปอีก เริ่มเดือดขึ้นแล้วพี่น้อง แกงไก่ก็อยู่ในฮั้วในสวน พืชผักก็อยู่ในฮั้วในสวน หยวกก็เอาในฮั้วในสวนนี่แหละพี่น้อง มะกรูดเอยก็ อันตะไคร้เอย ในฮั้วในสวนเบิด แกงไก่ใส่หยวกกล้วยนะ
เดี๋ยวแม่ป้อนข้าว แม่ป้อนข้าวก็ใส่ ใส่เด้อ
ใส่น้ำหลายๆ ขึ้นจักหน่อยพี่น้อง ให้มันเดือดก่อนจั่งสิใส่หยวก เบิ่งเด้อ เปื่อยแล้วล่ะ เปื่อยจักหน่อยก่อนจั่งใส่หยวก หยวกก็อยู่นี่แหละ หยวกเอาแต่ต้นอ่อนมันพี่น้อง หยวกกล้วย เอา ได้ที่จักหน่อยก่อน ก็สิใส่ลงไปแล้วบัดนี้ ใส่หยวกลงไปพี่น้อง ซาวลงไปโลด ใส่ลงไปเลย ใส่หยวกลงไปเลย ก็หยวกคือหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอาใส่เบิดนี่ล่ะ คือหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ เอาหยวก หยวกต้นหนึ่งมาหลายแท้พี่น้องเบิ่งแหน่ กองจนพูนอยู่พุ้นนะ ใส่ฟืนลงไปแล้ว ปาดหยวก เอาฟืนใส่ให้มันลุกบุ้มๆๆๆ ก่อนนะ เอา หยวกหลายคักเลย มันก็ลดลงแล้วพี่น้อง เวลามันสุกมันก็ยุบลงเนาะ บัดนี้เราก็ปรุงรส ใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ผงนัวจักหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาแดกเนาะ เอาน้ำปลาใส่ ก็ใส่เกลือไปแล้วเนาะ เราก็ใส่น้ำปลาไปจักหน่อย ใส่น้ำปลา ตามด้วยปลาแดกเนี่ย ปลาแดกก็ต้มไว้แล้วเนี่ย ต้มไว้ก็เราก็ใส่ไปจักหน่อย ใส่น้ำปลาแดกลงไป เห็นบ่ เดือดปุ๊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 ดขึ้น ใส่น้ำปลาแดกปรุงรส เดี๋ยวก็แซ่บแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะคนแล้วบัดนี้ คนจักหน่อยเนาะ เห็นบ่ มันก็ยุบลงดอกจักหน่อยนะ แกงหยวกอีหลี เดือดปุ๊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 ด ชมบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะ ริมไฮ่ริมนา แกงไก่ต้มให้มันสุกจักหน่อย ผักขะ ยอดป่งแซวซะอยู่พุ้นน่ะ ฝนตกนะ ตกแต่มืดเลยนะ อันช่วงเช้าๆ นี่นะ ตี 5 ก็ตกแฮงเลย บักม่วง พืชผักก็กำลังงาม พุ้นน่ะ ฝนตก โอ้ย ผักขะ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศ ท่งไฮ่ท่งนา เอ้า สิไปเบิ่งไก่ก่อนบัดนี้ อ้าว หยวกกล้วยสุกแล้วบัดนี้พี่น้อง สุกแล้ว ปุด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 แล้ว ใส่ใบมะกรูดลงจักหน่อยกัน ใบมะกรูด ยังโหระพา ใส่ใบมะกรูดลงจักหน่อยเนาะ ใส่ ที่จริงใส่ไปละ ใส่ถ่ายมันหอมๆ จักหน่อย ใส่บ่หลายดอก ก็ใส่ไปหลายเติบละ ใส่สิปรุงก็จั่งใส่อันใบอีตู่หรือว่าแมงลักลงไปเนาะ มันก็สิรสชาติหอมแล้วบัดนี้ เอานี่ หอมฉุยแล้วบัดนี้ สุกก็จั่งใส่อีตู่ลงไป หอมฉุยเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง เบิ่งซิมก่อน ซิมมันก่อน นัวขนาดเลย นัวขนาดเลย นัวแซ่บแล้ว พอแล้วเฮา ถือว่าโอเคแล้ว บางคนก็ใส่บักขาม ใบบักขามอ่อนลงไปเด้เนาะ ให้มันส้มๆ จักหน่อย เพื่อว่ามันสิแซ่บ บักขามอ่อนใส่ก่อนนะพี่น้อง บักขามอ่อนใส่จักหน่อย มันส้มๆ จักหน่อยมันยังสิแซ่บ หลายคือหยัง ยอดบักขามอ่อน เก็บเอาก่อน ใส่ยอดมะขามอ่อนจักหน่อยพี่น้อง กำมือหนึ่งนี่แหละ เอา ต้มเดือดๆ เอาใบมะขามอ่อนใส่จักหน่อย คนบัดนี้เฮา คนลงไป ส้มๆ จักหน่อย มันจั่งสิแซ่บ เอา เอา ซิมเบิ่งบัดนี้ ซิมน้ำ เติมใบมะขามอ่อนลงไปแล้วเป็นจั่งใดรสชาติ นัวขึ้นหลายนะ แซ่บ ส้มๆ จักหน่อย แซ่บ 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 เอา ใส่อันอีตู่ลงไปพี่น้อง แล้วก็ปรุงลงได้แล้วบัดนี้ ใส่อีตู่ลงไป ปรุงลงบัดนี้ ใส่อีตู่ลงไป หอมบัดนี้อีตู่ลงไปแล้วนะ ปรุงลงตัวบัดนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิตักนี่ให้พี่น้องเบิ่งนะ ซิม
มุ่นแท้วะ หยวกมันคือมุ่นแท้วะ
แซ่บ เป็นจั่งใด ใส่ใบมะขามอ่อนนำเด้นี่ แซ่บบ่
ไม่น่าใส่
ใส่ มันต้องใส่หน่อยหนึ่งมันจั่งแซ่บ อร่อยแล้ว แซ่บบ่
เสียดายไม่น่าใส่ ไม่ชอบเปรี้ยว
ข้าวบัดนี้ เฮือนกำลังซ่อมแซมจักหน่อยฮะ
น้องจะฟังหนู
เออ กินนำกันนั่นล่ะไป เอา กินกับอัน เอามาเบิ่งแหน่ มีหยังแหน่ เออ แก้วกะยานี่หลาย นี่คือแกงไก่ใส่หยวกกล้วย
แก้ว
อันนี้ก็ปิ้งไก่ กับปิ้งตับให้เพิ่น อันนี้ก็แกงจืดใส่กระดูกหมู เอา
สวัสดีค่ะ
กำลังสวัสดีติ เฮือนกำลังปรับปรุงพี่น้อง กำลังเฮ็ดให้เขาปรับปรุง เฮ็ดนี่เฮ็ดนี่ใหม่ ฮกจักหน่อย เอา กินก่อน
ข้าวเด้อ
กินข้าวเด้อ บัดนี้เด้อ
มาเด้อ มาเด้อ เออ หลานสิซดแกง
น้ำก็บ่ทันได้อาบ กินข้าวล่ะ
มาแม่ซดมา แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ อ่ะ กิน กิน จอย กิน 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 บัดนี้ เอ้า กินพี่น้องเฮา
แก้ว ไปนั่งตรงนั้น
ไปนั่งกับแม่พุ้นไป โอ้ย คนนี่แหม จั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ แม่นั่งตรงนี้ขวางทาง
พี่มานั่งที่กัน
กลับไปนั่งกับแม่ไป ไป
โอ้ จริง
เอากิน
นั่ง มานั่งตรงนี้มา
เอาช้อนมาดู
บ่ บ่ ตรงนั้นตรงนี้ ไม่ป้อนพี่ ของหนูมีข้าวเหนียว
แซ่บเลยล่ะ
ไม่ป้อน ไม่ป้อน
บ่สมหน่อยเดียว
ไม่อยาก
ฮะ
มันไม่เข้า มันไม่ใช่ต้ม
ไม่เอาที่ป้อน
มันคือแกง
เอากินบัดนี้ แก้ว แก้วหันหน้ามาดู
พี่จะอุ้มนะ
หันหน้ามา สวัสดีค่ะก่อน แก้ว สวัสดีค่ะ โอ้ สวัสดีสูงคัก
จ้ำ
เอา อย่าเฮ็ดน้องสอการไปกินกับแม่พุ้นไป ไปนั่งกับแม่ไป เอาเจ้าของกิน กินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้ พาลูกกินเต้ากินข้าวก่อน มาเด้อ มาเด้อ สู่ผู้สู่คนกินข้าวกับแกงไก่ใส่หยวกกล้วย แซ่บๆ ในมื้อที่ฝนตกแต่เช้ามื้อนี้นะ ตกซุ่มเย็นดีเป็นตาหน่ายเลย
เอาเลย
พุ้นนะ
จ้ำ จ้ำ
ฝนยังตกอยู่นะ
กระดูก
รสมั้ง คือฮู้จักซดแซ่บ มันซดโลด ซดโลด ซดแซ่บ เอาเลย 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 ซดแซ่บๆ เด้อ อ๋อ
การ
คือซดเป็นเนาะบัดนี้เนาะ คนนี่
มันน้องกินบ่ มา มา
ไม่เอา
<laughs> ซดนำน้องแน่
ไม่เอา ไม่อยากซด
เอา กิน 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 เอา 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 ซด ซด ซด
อาบน้ำเทื่อเดียว กินเอง
มาตรงนั้นแล้ว
ป้อนก็บ่กิน